สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพามาช้อปปิ้งที่ร้าน Pop Mart ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายพวกอาร์ตทอยนะครับของสะสมของคนที่ชอบเรื่องอาร์ตทอยนะครับ Pop Mart ที่นี้นะครับที่ถนนคนเดินนานจิงนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ถือว่าเป็น Pop Mart ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์หลาย ๆ อย่างที่สื่อถึงความเป็นจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในว่า Pop Mart ที่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
สำหรับ Pop Mart นะครับเป็นแบรนด์ธุรกิจของเล่นแนวอาร์ตทอยที่มีต้นตำรับ มาของมาจากประเทศจีนนะครับโดยมีคอนเซปต์ในการนำคาแรคเตอร์ งานศิลปะจากศิลปินชื่อดังมาจัดจำหน่ายในรูปแบบฟิกเกอร์ให้คนรักของเล่นได้สะสม ใน รูปแบบกล่องสุ่มให้ผู้สะสมได้ลุ้นกันอย่างสนุกสนาน มาดูที่การตกแต่งร้านนะครับจัดได้อย่างสวยงามนะครับบนตัวตึก Pop Mart นะครับ ซึ่งจะมาในรูปแบบของยานอวกาศนะครับทำให้ผู้ ที่เดินเข้ามาด้านในนะครับเหมือนได้เดินอยู่ใน อวกาศนะครับแล้วก็ได้เดินดู ตัวการ์ตูนอาร์ตทอยนะครับซึ่งจะตื่นตาตื่นใจกับแสงสีของ Pop Mart Store จุดไฮไลท์ก็คือนักท่องเที่ยวจะได้เดินชมประติมากรรม ของคาแรคเตอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดิมูสเกลแพนด้านะครับการตั้งโชว์ของอาร์ตทอยมอลลี่ รอบร้านนะครับรวมถึงห้องโชว์สินค้าหายากที่มีให้เลือกซื้อได้อย่าง สบายใจนะครับ ภายในร้านก็จะตกแต่งด้วย ส่วนของสีต่างๆนะครับมีการแบ่งโซนของเล่นอาร์ตทอยชัดเจน ซึ่งจะทำให้ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวนะครับตามหาคาแรคเตอร์อาร์ตทอยที่ตัว ตัวเองต้องการนะครับ โดยรวมถึงจุดทางเข้าทั้งสองจุดนะครับจะนำสินค้า ใหม่ๆในแต่ละเดือนมาวางไว้ให้เลือกดูอย่างจุใจนะครับ โดยโซน Pop Bean นะครับจะเป็นอีกหนึ่งโซนที่จัดอย่างสวยงามสามารถดึงดูดให้ผู้มาเยือน ต้องแวะเข้าไปชมนะครับมาในรูปแบบแคปซูลใสที่เรียงรายไปด้วย Pop Bean คาแรคเตอร์ต่างๆนะครับ ส่วนราคาของเล่น อาร์ตทอยในเซี่ยงไฮ้สโตร์แห่งนี้นะครับ อยู่ในราคาที่ แตกต่างจากเมืองไทยไม่มากนะครับ ใครที่เคยไปเดินในเมืองไทยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลักสิบ จนถึงร้อยบาทนะครับ แต่ความ คุ้มค่านะครับ การมาที่นี่คือความเพลิดเพลินกับแสงสีเสียง นะครับ ก็ลองไปแวะชมสักครั้งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็น่าจะหาโอกาสมาเดินชม Pop Mart นะครับ ซึ่งถือว่า ใหญ่อลังการนะครับ ก็การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ โดยเฉพาะใครที่ไปชมบรรยากาศของแม่น้ำหวงฝู่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเดินต่อนะครับ เนื่องจากมีบริเวณ ใกล้กันนะครับ ชมบรรยากาศของแม่น้ำเสร็จก็มาดูนี่ครับ Pop Mart บนถนนคนเดิม นะครับ เป็นแหล่ง ช้อปปิ้งชื่อดังบนถนนนานจิงนะครับ โดยร้าน Pop Mart นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านหัวเว่ยนะครับ ซึ่งเป็นสาขาใหญ่ในเซี่ยงไฮ้นะครับ หากเดิน ทางโดยรถไฟใต้ดินนะครับ ก็สามารถ ขึ้นรถไฟฟ้าสายที่สองของสถานีอีสต์นานจิงนะครับ ทางออกที่สอง สำหรับ Pop Mart สาขาเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับ